ครับ เอาครับ แบบนี้นะครับ โอเค
ไม่ต้อง
โอเค ไหนเอ่ย เด็กๆปิดไมค์หมดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราเริ่มกัน
Recording in progress.
โอ้โห
Recording stopped.
โอเค ไหนอ่ะ โอเค โอเคนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากการให้เด็กๆเข้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่เราจะสมัคร
เข้าแล้ว
Gmail โอเคนะคะ
ครูคะหนูเข้าไป
อะไรนะ
เข้าแล้วแต่ระบบมันบอกให้ใส่วันเกิดแล้วผมใส่วันเกิดตรงแล้วมันบอกว่ารหัสระบบมันบอกว่าวันเกิดไม่ถูกต้อง
แล้ว
โอเค
บุ๊กอะบุ๊กก็ใส่แบบว่าของปลอมไปสิเขายังทำได้
อ่า อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนฟังครูก่อนนะครับ
หยุดก่อน
เดี๋ยวครูจะเริ่มสมัครให้เด็กๆดู แล้วก็เด็กๆดูจากที่ครูทำ ทีนี้ใครมีปัญหาอะไรตรงไหน เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันหลังจากครูสอนเสร็จแล้ว โอเคไหมครับ แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึง เข้าไปแล้ว แล้ว วันเดือนปีเกิดหนูใส่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวครูต้นจะเข้าไปให้ดู นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค ตอนนี้หน้าจอนะครับ ให้เด็กๆนะครับ เข้าสู่ worldwideweb.gmail.com Gmail โอเคนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้
ครูต้นครูภูเมธไปช้าๆหน่อยนะคะใครไม่ทันบอกครูคนนะลูก
จ้ะ ตอนนี้เราเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เด็กๆก็จะพิมพ์ www.google
แป๊บนึงนะครู
จ้ะ ได้ อ่ะ เดี๋ยวครูส่งเว็บไซต์ลงไปในช่องแชทให้
ครูคัดลอกให้หน่อยได้ไหมครับ
ลูกจะได้ ได้ครับ ได้
ใครไม่ทันบอกลูกใครไม่ทันบอก
ไหนอ่ะ อ๋อ <laughs> เราเข้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ www.gmail.com ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ใช่หรือเปล่า ครูเข้าให้หรือยัง เด็กๆเห็นหรือยังครับ
ต้นขอ ทิ้งไว้แป๊บนึงนะครู
ยังครับ
เดี๋ยว
เด็กๆเห็นหรือยังครับ เมลที่ครูส่งให้
ยังครับ
อยู่ในช่องแชทอะ
ยัง
ตอนนี้อยู่ใน
ไม่มีครับ
ไม่ขึ้นเหรอ
ยังไม่มาหรือเปล่า
แชท
เห็นไหมลูก
เจอไหมครับเจอไหม มีใครเจอแล้วบ้างหรือว่ายังไม่มีเห็นไม่มีใครเห็นใช่ปะ มันต้องขึ้นอะไรอ่ะ ต้อง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครูขอดู แชทสมาชิก มันแปลกๆอ๋อนี่ ครูก็ดูอยู่อ๋อโอเคโอเค ได้ยังครับได้ยัง
โอเคขึ้นแล้ว
เห็นยังลูกเห็นยัง
ได้แล้วค่ะ
โอเคโทษทีนะครับ
ไม่รู้ขอเปิดเลยทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง
โอเค
มันต้องเข้าไป
คือตอนนี้นะครับครูเข้ามาสู่เว็บไซต์
มันต้องเขียน
gmail.com จากนั้นนะครับเด็กๆจะเห็น
แป๊บนึง คอมโอเค
โอเคนะครับ
ได้แล้วค่ะ
โอเค ครับผม เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคนะครับเด็กทีนี้เด็กๆดูนะครับเราจะมาตรงจุดนี้ครับ จุดนี้เราเรียกว่าการสร้างบัญชี ตรงนี้ มีใครไม่เห็นบ้างการสร้างบัญชี
ไหนอ่ะ
ในหน้าจอ
แป๊บนึงนะครู
สีน้ำเงิน
แป๊บนึงนะคะ
เห็น
จ้ะ
อ่ะ
เพื่อนของเขา
มีใครไม่เห็นบ้างครับ นี่
ครูอะ ผมไม่เหมือนของครูเลยอ่ะ
เอา อะไรลูกเป็นไงลูก
มันไม่เหมือนของครูอะของหนูมันไม่เหมือนของครูอ่ะ
ไม่เหมือนของครูเป็นไงอ่ะ
ไม่เหมือนของครู
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหมครับถ้าใครไม่เหมือน
มันมีแบบ
บางคนก็จะขึ้น
มันเหมือนครับเหมือนครับ
เดี๋ยวถ้าใครเหมือนก็ไปที่สร้างบัญชีถ้าของใครเป็นแบบนี้ เหมือนครูยังหน้าจอแบบนี้เหมือนกันยัง
อ๋อแป๊บนึงนะคะ
เหมือนแล้ววันนี้ของผมเหมือน
เหมือนแล้วใช่ไหมครับ ใครที่
ยังค่ะแป๊บนึง หนึ่งครั้ง
แต่ว่าผมมีอีเมลไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรถ้าใครมันเป็นหน้าจอให้ค้นหา
อืม
อ่า
เว็บไซต์หน้าจอเว็บ Google แบบนี้ให้ลูกมาที่ลงชื่อเหมือนกันนะครับก็คือมาตรงนี้
อ่า
ลงชื่อผู้เข้าสู่ระบบ
อ่า
โอเคไหมครับ
แป๊บนึงนะคะ
ไหมลูกทันไหม
เข้า Gmail ไม่ได้เลย
ทันไม่ทัน
ค่ะ เมลอะไร
ถ้าใครหน้าจอนี้ก็จะเข้าตัวนี้
ได้อยู่ เบลอะไรแม่ถามว่าเบลอะไร
นะครับ จะเข้าตรงนี้
เบล
ได้ไหมครับได้ไหม
แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ ผมลงชื่อเข้าใส่แล้วมันก็ไม่ได้
หมายถึงว่า
ผมมันบอกว่าพอ
เดี๋ยว
เครื่องหนูคือแบบค้าง
เด็กๆจะ เด็กๆเข้าตอนนี้เลยใช่ไหมหรือยังไง สมัครไปพร้อมกันเลยเหรอ
แป๊บนึงนะคะ เข้าแล้วค่ะ
หรือว่าจะดูครูต้นก่อนรอบหนึ่งว่าวิธีการสมัครทำยังไง
ให้ครูดูของครูก่อนดีกว่า
โอเค
เครื่องหนู
ลูกดูของครูทำก่อนดีกว่านะครับแล้วเด็กๆจะได้ ดูจะได้ทำเป็นทีนี้ตอนที่เราสร้างเดี๋ยวเราค่อยสร้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าของใครเข้ามาแบบนี้นะครับลูกก็มาเข้าสู่การสร้างบัญชี ก็จะเกิดขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเข้าในรูปแบบไหนเข้าแบบนี้หรือว่าจะลงชื่อผู้ใช้ถ้าของใครเข้ามาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
เออ เออ
โอเค พอเข้าอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่าสร้างบัญชี Gmail นะครับให้เด็กๆใส่ชื่อนามสกุลนะครับเป็นภาษาอังกฤษ สมมุติว่า ครูต้นชื่อ ครูจะสร้างชื่อ ปลอมๆมา TON นะครับนามสกุล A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  ทีนี้ครูก็จะมาในบรรทัดนี้นะครับใส่ชื่อนามสกุลจริงของเรา โอเคไหมตรงนี้ใส่ชื่อนามสกุลจริงของเรานะครับเป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหมครับเด็กๆทีนี้ด้านล่างตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับตรงนี้เด็กๆจะต้องใส่ชื่อที่เราจะต้องสร้างให้มันเป็นอีเมลของเราโดยปกติแล้ว Gmail มันจะให้ใส่ประมาณเหมือนประมาณว่าเราชื่ออะไรเขาก็จะ แนะนำให้เราใช้ตัวนั้นนะเป็น Gmail ครูก็จะเลือก QOOLTON ครูเอาชื่อของครูมาเลย @gmail.com นะครับ รหัสผ่านการสร้าง
อ่านได้ไหม
รหัสผ่านนะครับจะต้องกำหนด8ตัว นะครับ เหมือนกันตรงนี้ช่องนี้กับช่องนี้นะครับต้องเหมือนกัน โดยปกติแล้วง่ายๆบางคนอาจจะใช้เบอร์โทรศัพท์ตัวเองเลยใส่เบอร์โทรศัพท์เลยจะได้จำเลยนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ชื่อแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวครูต้นจะ กำหนดให้พวกเราดูโอเค โดยปกติแล้วเวลาถ้าครูต้นจะสมัครเมลให้กับ เด็กนักเรียนครูก็จะใช้ password เดียวกันครับเพื่ออะไรเพราะว่ามันเป็น password ที่เราเด็กๆส่วนใหญ่ชอบลืมรหัสผ่านใช่ไหมครับชอบลืมรหัสผ่าน
เหมือนตอนลง สแคตใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครูก็เลยสร้างให้เลยว่า
ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ย
ทุกคน ทุกคนก็ใส่รหัสเดียวกันหมดเลยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร Gmail ก็อนุญาตเพราะว่าเมลมันไม่ได้ คือถ้าสมมติว่าเราไว้ทำงานตอนโตๆอันนั้นเราจะต้องเป็นความลับแต่ว่าถ้าเราสมัครเนี่ยใช้เข้าใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใช้เรียนใช้ในทำการศึกษาอะไรเงี้ยลูกก็จะ ใช้แบบง่ายๆ นะครับของครูก็โดยปกติแล้วก็คือ K1122334455 มันก็จะสะดวกต่อเด็กๆทุกคนนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วให้เด็กๆกดปุ่มถัดไปเลยนะครับปุ่มนี้ ปุ่มถัดไปครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เขาก็จะฟ้องว่า คุณแน่ใจหรือไม่ว่าชื่อที่คุณใส่นั้นถูกต้อง ก็แปลว่าเขาไม่ให้เราใส่ชื่อนี้ นะครับเดี๋ยวครูใส่ชื่อใหม่ ใส่ โอเค เดี๋ยวนะครับ โอเคมันให้ละ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็คือว่า บางคนนะครับสมัครแล้วก็ขึ้นตรงนี้ให้ใส่เป็นเบอร์โทรส่วนตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งรหัสผ่านมายังเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับให้เด็กๆนะครับอาจจะใส่เบอร์คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครที่มีโทรศัพท์ตัวเองอยู่แล้วนะครับลูกใส่เบอร์โทรลงไปเลยครับ เมื่อครูใส่เบอร์โทรไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่วันเดือนปีเกิดเมื่อกี้หลายๆคนนะครับ บอกว่าวันเดือนปีเกิดทำไมผมใส่แล้วมันบอกว่าผิดพลาดนะครับใส่เราก็ใส่วันเกิดลงไป ส่วนเดือนก็เป็นเดือนไทยแต่ปีจำไว้นะครับว่า Gmail จะรับเฉพาะปีคริสตศักราชเขาจะไม่ให้เราใส่ปีพ.ศ. บางคนบอกว่าเกิด 2530 อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเราต้องเอาปีคริสตศักราช โดยปกติแล้วนะครับ ปีถ้าเด็กๆทุกคนนะสมัครใช้งานเนี่ย แนะนำว่าให้ต้องคือลูกจะต้องใส่ปี 20 ปีขึ้นไปครับ ถ้าลูกใส่ไม่ถึง10 ปี ไม่ถึง 15 ปี อีเมลจะต้องให้เราใส่เบอร์ชื่อคุณพ่อคุณแม่อีกวุ่นวายเยอะแยะไปหมดเลย แต่เราไม่ได้สมัครเพื่อที่จะไปทำอะไรนะครับ เราสมัครเพื่อการเรียน แนะนำให้ใส่ปีเกิด นั้นขึ้นไปเลย ให้อายุ 20 ปีขึ้นไปเลย หรือว่าใครจะเลือกใช้ปีเดียวกับครูเลยก็ได้นะครับ ปกติแล้วครูก็ใส่เนี่ยแหละ 1982 นะครับ ก็คืออายุเยอะๆไปเลยนะครับ จำไว้นะครับว่าตรงนี้ ให้ใส่เป็นปีคศ นะครับ คศ คริสตศักราชนะครับ พศ พศ ใส่ไม่ได้นะครับ เด็กๆจำไว้เลยว่าพศห้ามใส่ ใส่ปีคริสตศักราชเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็เลือกเพศครับ พอเด็กๆกรอกข้อมูลตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดถัดไปลูก เขาก็บอกว่า ก็เป็นคำถามทั่วไปละ จากนั้นนะครับ เด็กๆก็ต้องมาเลือกตรงที่ยอมรับครับ ยอมรับ กดยอมรับปึ๊บ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครอีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เราก็จะได้เป็น Gmail แล้ว แค่นั้นเอง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อ้าว ทีนี้มีคำถามอะไรไหม ครูแก้วเสร็จแล้วครับ สมัครเมล ลูกก็นำเมลตรงนี้จ้ะ
ค่ะมีค่ะ ค่ะมีใครยังไม่เรียบร้อยไหม ทุกคนเรียบร้อยยัง
<laughs>
ทุกคนสมัครได้ยัง
เอาอันนี้คือผมสมัครได้แล้วแต่
เสร็จแล้วแต่มันยังไม่เสร็จ
อืม